ครั้งแรกแล้วค่ะพี่น้องกินอันฟันฟาน สาวเดือนวันคือตัวงอก กินซอยสาวเดือนเนี่ยค่ะ สาวเดือนก็เฮ็ดหลายเลยพี่น้อง กินเหลือบ่จ้ะ สวัสดีค่ะสาวเดือน ชาแนล จ้ามาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องค่ะ <laughs> เมื่อนี้สาวเดือนได้ความแซ่บความนัวคืออันนี้พี่น้องจ้า ข้าวปุ้นน้ำยาเห็ดพี่น้องใส่ปลากระป๋อง เนาะค่ะเนาะ ข้าวปุ้นน้ำยาปลากระป๋องใส่เห็ด ใส่เห็ดอันนั้นไหมจ้ะเห็ดมันปูไหมคะ เห็ดมันปู ของปีก่อนเนี่ยจ้ะพี่น้องจ้า เห็ดสาวเดือนเต็มตู้เลยค่ะ สาวเดือนสิกลับไทยสาวเดือนก็เลยเอา ฟิตไว้หลายๆค่ะมาค่ะ <laughs> กินข้าวปุ้นพี่น้องเออน้ำยาเห็ดแซ่บพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อเฮ็ดเอียงก็สิเฮ็ดแซ่บหรอพี่น้องจ้ะ ผู้ใดกินเจก็ใส่แต่เห็ดก็แซ่บเด้อพี่น้อง ตำคือป่นเห็ดแม่จ้ะ มาค่ะสาวเดือนขออนุญาตสุเลียก่อนเด้อ สุเลียให้มันเข้ากับน้ำยาก่อน อึ๊บ ได้แซ่บบ่พี่น้องสีสันก่อน ผักสาวเดือนมีหลายอยู่จ้ะ มีสะระแหน่มีสีหอมอันฟันฟ้าบ่พี่น้อง ครั้งแรกของสาวเดือนค่ะมีสีม่วงกับสีขาวเนาะค่ะเนาะมีแคบหมูค่ะ มีกะปิกับพริกสดจ้ะแกมมันสิแซ่บจ้ะก็มีผักกาดขอดค่ะพี่น้องจ้ะ มีอ่าแตง ก็มีแรดิช มาบัดพี่น้องเว้าหลายน้ำลายแตก สาวเดือนขออนุญาตใส่มือคือเก่าค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บมาค่ะ ก่อนกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางเพจแล้วก็ YouTube นี่เด้อจ้ะเด้อขอบคุณทุกกำลังใจค่ะมาค่ะ อืมอืม แซ่บจ้ะ คือบักถั่ว ถั่วงอกไหมพี่น้อง แซ่บๆไม่ได้กินโดนเนาะค่ะเนาะน้ำยา มาพี่น้อง แคบระเบิดหู น้ำยามันแซ่บ ค่ะเห็ดมันปูค่ะ เห็ดหยังก็แซ่บจ้ะเห็ด กันกะปิ คำละหน่อยเลย แซ่บ เสียอันบ่มีอันผักขาพี่น้อง เข้ากันคักแล้วผักขา ทำยังไง อืม นี่ค่ะแนวเข้ากันสะระแหน่ค่ะ ก็ข้าวปุ้น กับว่า อืม หิมะตกพี่น้องเอ้ยมื้อเช้า ว่าสิพาไปกินข้างนอกแดดมีอยู่ค่ะแต่คือหนาวค่ะ อืม อืม ครั้งแรกแล้วค่ะพี่น้องกินอันฟันฟาน อืม สาวเดือนวันคือถั่วงอก อืม ครับ เปรี้ยว นี่ลูกโดด สาวเดือนโยนใส่หม้อแล้วค่ะเนาะ สีหอม อืม มาค่ะ มากินแซ่บกับสาวเดือน กินซอยสาวเดือนเนี่ยค่ะ สาวเดือนก็เฮ็ดหลายแต่พี่น้อง มันกินเหลือบ่จ้า เฮ็ดหลายเติบอยู่ค่ะ ลืมครับ เมนูอัน เมนูนี่ผู้ใดมากินเห็ดสิแซ่บเนาะ เห็ดเฮ็ดหยังก็แซ่บ เมนูไหนก็อร่อย ว่าดีจิ้มกะปิ กระบาด เห็ด มันปู กับปลาเนาะ มันกับปุ่น ยำใดก็แซ่บ เผ็ดลูกโดด คนหน่อยไปโรงเรียนจ้ะพี่น้อง เราก็ปิดเทอมแล้ว อืมเมนูนี่ผักหลายๆแซ่บ พวกเจ้าว่าปะจ๊ะ <laughs> ผักมันต้องแบบ เต็มถาดเยอะๆเลยพี่น้อง จังแซ่บ นอกจากเนาะ มาค่ะ <laughs> อืม มีพริกสดกับกะปิแห้งแซ่บกับ เข้ากัน สาน้ำ อืม อืม มาบัด สาน้ำน้ำสับเลย เห็ดแล้วพี่น้อง ครับว่า ลูกโดด หินบัด เมนูนี่เฮ็ดง่ายมากเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> เราได้จะกินน้ำใสๆค่ะบ่มักค่อยมักน้ำกะทิข้นๆปานใดค่ะ ตำแบบตำเครื่องเนาะค่ะเนาะกระโปกกระเปกใส่หม้อเลยค่ะ <laughs> มีน้ำปลาแดกก็แซ่บเนาะ ลูกโหลดหลายโหลดกระโดดเพชรแต่พี่น้องเอ้ยหลายโหลดหลายเนาะ โดดโดดโดดดง เพชร แซ่บพี่น้อง สาวเดือนเฮ็ดกิน ดูอยู่จ้ะ น้ำยาเห็ด ใส่มาใหม่ๆสดๆยังแซ่บค่ะพี่น้องเห็ด เอามาเฮ็ดน้ำยา ดอกง่ายๆพี่น้องเอ้ย ถาดบักใหญ่เลยเนาะจ้ะเนาะ คักสาวเดือน <laughs> มาคลิปนี้ของสาวเดือนสาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเนี่ยเด้อจ้ะเด้อ พบกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋าอยู่ดีมีแฮงดูแลสุขภาพกันสุผู้สุขคนเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ